ครับ สวัสดีครับ พบกับจ่าแหยมสะกิดข่าวนะครับ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรนะครับ นำการนะครับ เมนูนะครับ เกี่ยวกับเพื่อสุขภาพแล้วก็อิ่มพุงนั่นเองนะครับ หลายท่านก็คงจะรู้จักปลาสลิดนะครับ ซึ่งหลายท่านก็นำไปทอดนะครับ ไปทำเมนูอย่างอื่นนะครับ แต่ยังไม่มีใครนะครับนำมานึ่งนะครับ จ่าแหยมวันนี้ก็จะนำมานึ่งนะครับ ผักก็เป็นผักสวนครัวเรานะครับ มีบวบ มีน้ำเต้านะครับ แล้วก็พวกผักนะครับที่กินได้นะครับ เราก็นำมานึ่งด้วยเลยนะครับ แล้วก็ดับกลิ่นคาวด้วยต้นหอมผักชีที่เราซื้อมาที่เหลือๆนะครับ ใบมะกรูดนะครับ ก็สามารถดับคาวได้นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ควรจะบั้งเนื้อปลาสลิดนะ เพื่อให้แกะง่ายนะครับ นี่แจ่วเราก็นำไปพริกกระเทียมหอมแล้วก็มะเขือเทศนะครับ นำไปคั่วให้สุกนะครับ แล้วก็มีมะขามเปียกนิดหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ เมื่อใส่วัตถุดิบนะครับ ผักที่เราอยากจะกินอยากจะทานแบบไหน หรือเราอยากจะทานผักสด หรือเราจะทานผักนึ่ง เราก็เลือกใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการนึ่งนั่นเองนะครับ นี่แจ่วของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แวบเดียวนะครับ เราตำแจ่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แจ่วเราก็ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นแจ่วปลากระดี่นั่นเองนะครับ นี่ไม่เผ็ดมากนะครับ แล้วก็รสชาติกำลังพอดีนะครับ ลองไปทำทานดูนะครับ ปลากระดี่แนะนำให้สับนิดหนึ่งนะครับ เป็นชิ้นพอฉีกได้นะครับ แซ่บอีหลี <laughs> สูตรนี้เด็ดจริงๆนะครับ สูตรนี้นะครับ ปลาสลิดนึ่งนะครับ มันไม่คาวนะครับ แล้วก็เนื้อค่อนข้างที่จะติดมันอร่อยนะครับ นี่นะครับ แจ่วเราก็ประมาณนี้ โอ้โห กินข้าวสวยร้อนๆนี่เบรกไม่อยู่เลยนะครับ สามสี่ชามนี้ต้องมานะ <laughs> อันนี้การันตีนะครับ ลองทำทานกันดูนะครับ หลังจากเรานึ่งไปประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณแบบนี้ อันนี้นะครับ ผมไม่ได้บั้งนะครับ แต่แนะนำให้บั้งแล้วก็ตัดครีบมันออกนะครับ เพราะว่าถ้าบั้งนะครับ เนื้อมันจะแกะได้นะครับ ตามที่เราบั้ง แต่ถ้าไม่บั้งนะครับ มันจะออกมาทั้งแผ่นเลย เพราะว่าหนังปลาสลิดมันจะเหนียวนิดนึงนะครับ แต่ก็ทานอร่อยนะครับ กับผัก นี่นะครับ เมนูเพื่อสุขภาพนะครับ ลองนำไปทำทานดูนะครับ ซึ่งปลาสลิดค่อนข้างที่จะไม่มีก้างนะครับ ทานอร่อย นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองดูซิข้าวจะหมดกี่ชาม <laughs> แต่กะไว้น่าจะสามสี่รอบนะครับ เติมข้าว <laughs> ลองทำทานกันดูนะครับ นี่เมนูง่ายๆนะครับ ปลาสลิดนึ่งผักสดจิ้มแจ่วนะครับ ลองทำทานกันดูนะครับ เมนูง่ายๆ เพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็ใช้เวลาทำไม่นานด้วยนะครับ นี่นะครับ สูตรเพื่อสุขภาพของจ่าแหยมสะกิดข่าว 5 นะครับ นำมาให้พี่น้องบองโอนได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอไปทานก่อนนะครับผม ไม่ไหวแล้วครับ